เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
หนู ทุกคนงงไหมคะว่าอันนี้มันคืออะไร
งงค่ะ หนูกำลังเล่นขุดอะไรกันอยู่คะ
หนู ตอนแรกหนูจะขุดเป็นบ่อน้ำแต่มันเปื้อนแล้วหนูก็เลยคิดออกว่าสามารถเป็นกระทะก็เลยเอาอันขี้ดินเนื้อเนี้ยออกแล้วพี่แบบว่ามันเหมือนขี้หมา
ว้ายมันเหมือนช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อือหือ ไหนหันหน้ามาดูสิคะ ช่องพอใจกับปีใหม่นะคะ ตอนนี้อ่ะสวัสดีค่ะผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามาดีๆสิคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนคะ
ภูทับเบิกค่ะ
เรามาครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
อยู่ร้านค่ะ
โอ้ หนูมาเล่นขุดดินที่ไหนคะเนี่ย
ภูทับเบิกบัส ตอบอีกทีไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวขอยืมดูหน่อย
อืม อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศเย็นเหมือนเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศา
มันเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศานะคะ ว้าว เป็นเต็นท์เรา ได้บรรยากาศในการขุดดินมากเลยค่ะ ขุดอยู่ริมผา